สวัสดีธรรมิก สำหรับเทปนี้อาจารย์ก็สิพามาชมสมเด็จบางขุนพรหม หรือสมเด็จวัดระฆัง ก็ให้ธรรมิกเฮาพิจารณาเอา ดูสีสันแล้วก็คือสิทรงเก่าอยู่ เดี๋ยวขยายจักหน่อย แดงๆ คือสิเป็นลัก จริงๆ แล้วจะเป็นลักจีน ถ้าจะเป็นสีแดงๆ จะเป็นลักจีน ปิดทอง ถ้าลักไทยจะเป็นสีดำ แต่ว่าซุมื้อนี้จักจีนจักไทยก็สิมีหลายสีนั่นล่ะ เพราะว่าเว้าแต่สมัยเก่าพุ้น แท้เก๊จั่งใดก็ให้ธรรมิกเฮาคอมเมนต์มา เดี๋ยวส่องกล้องจักหน่อย เนื้อหาสาระจักหน่อย <coughs> เพราะว่าถ้าส่องกล้องแบบนี้อาจจะบ่ชัด เดี๋ยวอาจารย์จะพาส่องแบบใหม่ ต้องเบิ่งเนื้อหาสาระ ความสวยงามขององค์พระจักหน่อย ใส่กล้อง ชมเนื้อหาอย่างเต็มที่ อาจจะบ่แจ้ง เอ้า ธรรมิกเอาใหม่ รูปใหม่ ถืกแสงบ่ดี เดี๋ยว วันส่อง เอาขยายเบิ่งซะก่อน แบบนี้ซะก่อน เห็นความเก่าจักหน่อย ส่องด้านหลัง เบิ่งความนึกนุ่มของผิวพระ นี่ขยายแบบนี้ดีกว่า จะดูชัดเจนกว่า เพราะว่าอาจารย์บ่ได้ทำเทปมาหลายเทปแล้ว ก็เลยลงสมเด็จให้ธรรมิกเฮาชม ลงรัก <coughs> ปิดทอง แต่ว่าจะเป็นสมเด็จวัดใดก็บ่ฟันธง ธรรมิกเฮาผู้รู้จักก็คอมเมนต์มาแหน่ เป็นวัดระฆังหรือวัดบางขุนพรหม หรือเป็นหลวงพ่อต่างๆ นะ ครูบาอาจารย์เฮาก็สร้างหลายอยู่เด้ เป็น อาจารย์ว่ามันดูสวยดี ดูเก่าดี สำหรับผู้ที่ชอบศึกษาเก็บสะสม ใส่กล้องลองเบิ่งจักหน่อยก่อนบ่ ขยายหน่อยบ่ นี่ก็เป็นองค์หนึ่ง สำหรับเทปนี้เป็นสมเด็จ แต่ว่าก็สิมีของแกมมาจักหน่อย ว่าให้เพื่อนๆ ได้ชมหน่อย อันนี้แม่นหยังนี่เพื่อนๆ นี่ ธรรมิกเฮาคอมเมนต์มาแหน่ ว่าพระปิดตา <coughs> ปู่เอี่ยม สะพานสูง แต่ว่าบ่มีโค้ดมีหยังดอก สำหรับผู้มักพระปิดตาวะ อันนี้เป็นของแถมของแก้มนี่หรอก อันนี้เป็นของปู่แก้วบ่ ปู่เอี่ยม ปู่เอี่ยมทั้งสองเลยเนาะ โอ้ อันนี้ปู่แก้วว่าซั่น ปู่แก้ว อันนี้ปู่เอี่ยม เอา เบิ่ง คือเบิ่งหมด เดี๋ยวแกะจักบาทก่อน ปู่แก้ว อันนี้ปู่แก้ว อันนี้ปู่แก้ว อันนี้ปู่เอี่ยม พิมพ์ทุกตา ปิดตา พิมพ์ทุกตา พิมพ์ทุกตา พระปิดตา พิมพ์ทุกตา อาจารย์ก็บ่ถนัดพระปิดตา ก็เลยได้โอกาสแล้วก็เลย <coughs> ลงให้ธรรมิกเฮาเบิ่ง เดี๋ยวส่องเบิ่งทางหน้าเพิ่นจักหน่อยก่อน สำหรับเทปนี้อาจารย์ก็พาส่องแบบสบายๆ ดอก สำหรับเพื่อนๆ เฮาผู้บ่ทันติดตามก็กดติดตาม ผู้ที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง